EP 2
ป้าเช่าเทอม8,000มันต้องเสียนั่นอีกเป็น130,000เลยนะเขาทำงานอะไรวะ
ไม่แต่เขาจ่ายแล้วเขาจบนะเขาไม่มีเรียนพิเศษอย่างเรานะเสาร์อาทิตย์ไม่มีเรียนบัลเล่ต์นะ
เอาไปเรียนภาษาไทย
ชีวิต
อืม
โอ้พูดบ่อยๆให้พ่อแล้วพ่อจะโพสต์อ่ะ
เดี๋ยวเร็ว
หาโหลใส่อันเก่าไม่ได้ก็เลยเอาอันนี้มาทำ
ว่างน้อยแต่หนูเนี่ย
พอคนเข้ากันแล้วเราก็จะใส่กลีเซอรีน
ๆไปแล้วค่ะ
นโมบอกว่า
ว่า
เพื่อนตกรถตู้ไม่ได้มาโทษหนูหนูก็บอกแล้วว่าใครมีธุระอะไรก็กลับไปก่อนเลย
อืม
2 ช้อน
แต่ว่าเขาพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วแต่วันนี้เขาไม่ได้พูด
อืม
คำถามเนี่ยก็คืออย่างที่เองถามแหละตกรถตู้ทำไมไม่รีบกลับวะ
อืม ก็คนประเภทนี้ก็มีอยู่ไงว่า ที่ต้องไม่ใช่ทางที่มันเป็นภาระหน้าที่ตัวเอง คือถ้าเขาเป็นอะไรนะเขาก็จะด่าว่ามึงก็โง่ไปเชื่อเขาเนาะเขาบอกให้อยู่มันก็
มา
เขาเป็น
อยู่
บอกให้เดินตกเหวจะตกเหว
อืม
EP 3